อันดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างใช่ผีสางเทวดามากำหนด เราทำกรรมอย่างไรต้องใช้ชดพุทธพจน์ตรัสอ้างไว้อย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องที่คุณเฉลิมเล่าให้ฟัง คุณเฉลิมเล่า ถึงเรื่องป้าของเขา ว่าป้าของเขาเนี่ยเป็นคนปากไม่ค่อยจะดี พูดง่ายๆก็คือปากเสียอ่า ป้าคนนี้ชื่อป้าพิษ ที่ว่าปากเสียก็เพราะอะไรเขาไม่รู้อ่ะอ่า แม่เขาก็ไม่ได้เป็น น้องชายเขาสองคนก็ไม่เห็นจะมีอะไร นะพี่น้องท้องเดียวกันแท้ๆมีป้าพิษคนเดียวที่เป็นอย่างนี้ ป้าพิษมีลูกหญิงลูกชายหลายคน ก่อนจะได้เสียเป็นเมียผัวกับลุงสิงห์ก็หนีตามกันไปแหละ เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาเข้าบ้านในภายหลัง เหตุที่ต้องพากันหนีไปก็เพราะว่าตาของเขาเป็นคนดุ เรียกว่าคนกลัวกันทั้งละแวกบ้านนะอารมณ์ร้ายมากเอาเป็นเอาตายกับคนที่มามีเรื่องมีราวด้วยนะ นั่นแหละ ป้าพิษกับลุงสิงห์ก็เลยกลัว ก็เลยพากันหนีไป แล้วทำไมไม่สู่ขอกันตามประเพณีล่ะ อ่า เขาก็บอกว่าขอแล้วแต่ตาของเขาไม่ให้ ก็เลยต้องวิวาเหาะก็พากันหนีไป อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ป้าของเขาปากไม่ดีชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น อันเนื่องจากว่าตัวป้ากับลุงสิงห์เองในช่วงที่พากันหนีหายไปนั้นก็โดนชาวบ้านนินทากันอย่างหนัก ตกเป็นข่าวฉาวโฉ่เป็นขี้ปากชาวบ้านอย่างขนาดใหญ่ไปทั้งละแวกบ้าน แล้วก็เลยอาจจะเป็นปมที่ทำให้ป้าพิษของเขานี่มักจะเอาเรื่อง พันอย่างเงี้ยของคนอื่นมาเล่ามาพูดมาระบายสีให้ฉูดฉาดเข้มข้นขึ้น ป้าพิษจะชอบมากเลยกับเรื่องชู้สาวเอามาเล่าเป็นคุ้งเป็นแคว ยิ่งเรื่องมีคนหนีตามกันไปหรือคนนั้นเป็นชู้กับคนนี้เมียคนนี้ไปเล่นชู้กับผัวคนนั้น อ่าไอ้เรื่องข่าวๆอย่างเงี้ยป้าพิษนิยม เพราะว่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่ามากล่าวนี่แหละบางทีก็ทำให้ป้าพิษโดนตบปากก็มี โดนชี้หน้าด่าทอก็มีแต่ป้าพิษก็ไม่เข็ด เวรกรรมมาตามสนองแกก็ตอนที่แกอายุล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคนเนี่ยผมงอกแล้วอ่ะ ผมงอกปรากฏให้เห็นบนศีรษะของแกแล้ว วันหนึ่งอยู่ดีๆเสียงแกก็แหบแห้งเหมือนกับยังกับเสียงเป็ดตัวผู้ พูดจากับใครอีกฝ่ายก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องต้องคอยเงี่ยหูฟังให้ดี ทีแรกก็นึกกันว่าแกเป็นหวัดลงคอทำให้ซุ้มเสียงแกแปลกประหลาดไป แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะแกไม่ได้เป็นหวัดเลยแม้แต่นิดเดียว แกก็พยายามหาอยู่หายามารักษาไปทั่วแต่ไม่ได้ผลสักขนาด ซ้ำร้ายกว่านั้นพอเวลาผ่านไปสักสองปี เสียงที่แหบแหบแห้งๆอยู่นั้นก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพูดของแกขึ้นมา นั่นก็คือตามธรรมดานะเสียงแห้งๆนะก็ยังพอจะสื่อสารกับลูกกับผัวได้บ้าง ถ้ามาฟังกันใกล้ๆแล้วก็สังเกตริมฝีปาก แต่แล้ววันหนึ่งนอกจากเสียงจะแหบจะแห้งแล้วปากแกก็เบี้ยวไปข้างซ้ายซะอีกเอาตกใจกันใหญ่เลยโดยเฉพาะตัวแกเองทั้งตกใจทั้งใจเสีย ปากเบี้ยวเพราะอะไรไม่รู้ได้ไม่ได้โดนใครดักตบจนปากผิดรูปหรอก แต่แล้วก็ไม่ได้ไปหกล้มปากกระแทกพื้นดินหรือว่ากระดานอะไร อยู่ดีๆปากก็เบี้ยวขึ้นมาซะเฉยๆงั้นแหละ ทีนี้ทั้งเสียงแหบทั้งปากเบี้ยวคราวนี้ก็ยิ่งร้ายแรงไปกันใหญ่เลย ป้าพิษคนช่างพูดช่างเล่าช่างกล่าวขวัญเรื่องราวชาวบ้านคราวนี้แกก็เหมือนโดนปิดปากให้เงียบ แต่คนอย่างป้าพิษแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้วแกก็ยังพยายามจะพูดเรื่องที่แกได้รู้ได้เห็นมาอยู่อีก เพียงแต่ว่าอีกฝ่ายที่รับฟังไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เลยพยักหน้าส่งเดชเอออห่อหมกไปอย่างนั้นเอง ในเรื่องของการรักษาแก้ไขเยียวยา ป้าพิษก็เที่ยวหายานะใครว่าอะไรดีป้าพิษไม่รั้งรอหรอก ใครว่าหมอไหนช่วยได้ก็จะรีบไปหานะ เพื่อนเล่าว่าป้าของเขาเนี่ยหมดเงินหมดทองไปเยอะมากเลย งั้นนะ จนกระทั่งวันหนึ่งที่บ้านป้าพิษเกิดเรื่องซ้ำร้ายขึ้นมาอีกนั่นก็คือเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาในครัว ห้องครัวนี่อยู่แยกออกจากตัวบ้าน เกิดเรื่องตอน ดึกแล้วตีสามเห็นจะได้ กำลังนอนหลับกันอย่างอุตลุดจู่ๆเพื่อนบ้านก็ตะโกนเรียกอีพิษอีพิษบ้านมึงไฟไหม้ เสียงตะโกนดังลั่นซ้ำซ้ำหลายหน ป้าพิษลุงสิงห์แล้วก็ลูกเต้าตกใจตื่นขึ้นมา เห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้ครัวอยู่ก็ส่งเสียงเอะอะให้ช่วยกันเอาน้ำสาดดับไฟ เพื่อนบ้านก็ช่วยด้วยนะ ไปช่วยกันดับไฟบ้านป้าพิษกว่าไฟจะมอดก็กินเวลาไปเยอะปรากฏว่าเสียครัวไปหลังหนึ่ง ยังดีที่ไม่ลุกลามเผาไหม้ตัวบ้านไปด้วยไม่อย่างนั้นจะต้องเสียหายมากมายนักจะต้องไปอยู่วัดกันเลยแหละ ป้าพิษเป็นคนไม่ค่อยจะรอบคอบ แต่ว่าลุงสิงห์ตรงกันข้าม ป้าพิษเป็นคนหุงข้าวต้มแกง คงจะพลั้งเผลอลืมดับไฟในเตาก็เกิดลุกไหม้ขึ้นมา คนเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันอย่างนั้นนะ จะอย่างไรก็แล้วแต่เสียครัวไปหลังหนึ่งแต่ก็มีสิ่งดีๆย้อนกลับมามาหาตัวป้าพิษ นั่นก็คือแกหายปากเบี้ยว ปากที่เบี้ยวหลังจากไฟไหม้ครัวทีนี้ไม่เบี้ยวแล้ว เป็นที่ประหลาดใจของชาวบ้านร้านช่องกันอย่างหนักเอ๊ะว่าหายได้ยังไง ก็เลยเดากันว่าป้าพิษเนี่ยคงจะตกใจจนปากคอกลับคืนสู่สภาพเดิมเพราะว่าระหว่างที่ไฟลุกไหม้อยู่นั้นป้าพิษตะโกนอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงของแกเลยก็ตาม แต่ก็เห็นกันว่าแกอ้าปากพงาบพงาบอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน นี่เองอาจจะเป็นการรักษาปากเบี้ยวไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันก็แปลกดีไม่ว่าใครเขาก็พูดกันอย่างนี้ อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวคนโตของป้าพิษแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่เป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง หลังจากแต่งงานกันแล้วลูกสาวป้าพิษก็ต้องไปอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัว เพราะว่าบ้านนั้นนะเขามีลูกชายคนเดียวก็อยากจะให้ลูกอยู่ที่บ้านก็เลยต้องให้ลูกสะใภ้ไปอยู่ซะที่บ้านนั้น ป้าพิษก็ไปเยี่ยมลูกสาวหลายหน ได้พูดได้คุยกันก็คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะกับพ่อผัวของลูกสาว ตาคนนั้นแกก็สงสารว่าเสียงแหบเสียงแห้งพูดจากับคนอื่นลำบาก ต้องพูดซ้ำไปซ้ำมากว่าจะรู้เรื่องกัน แกเคยรู้จักกับหมอรักษาโรคคนหนึ่งนะ แกก็เลยไปหาหมอคนนั้นไปคุยกับพ่อหมอก่อน เล่าเรื่องอาการปากเบี้ยวของป้าพิษเสียงแห้งของป้าพิษให้หมอคนนั้นฟัง พอหมอได้ฟังเรื่องแล้วก็อยากจะรู้เรื่องของป้าพิษมากยิ่งกว่านั้น คือเรื่องก่อนหน้านั้นน่ะความเป็นมานั่นน่ะก่อนที่ปากจะไม่มีเสียง ว่าง่ายๆก็คืออยากจะรู้ประวัติป้าพิษว่าเป็นคนยังไงนิสัยใจคอยังไง พ่อหมอคนนี้เป็นคนที่เชื่อเรื่องกรรมเวรมากเชื่อว่าโรคภัยต่างๆนั้นมาจากกรรมว่าอย่างนั้น พ่อของลูกเขยป้าพิษเองก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากนักเพราะตัวเองไม่ใช่คนในหมู่บ้านเดียวกับป้าพิษเนี่ย แกก็เล่าเรื่องที่ไปคุยกับพ่อหมอให้ป้าพิษฟังนะ ป้าพิษเองก็อยากจะหายมากอยากจะรู้อะไรก็จะเล่าว่างั้นแกก็เลยพาตัวป้าพิษไปคุยกับพ่อหมอด้วยตัวเอง ป้าพิษแกก็ไปเล่าเรื่องต่างๆแต่ไม่ยอมเล่าเรื่องที่ตัวเป็นคนปากไม่ค่อยดี พอหมอฟังแล้วก็ว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยถ้าอย่างนั้นก็คงจะเป็นเพราะกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนละที่ตามมาสนองชาตินี้ ต่อมาพ่อลูกเขยของป้าพิษคนเนี้ย บังเอิญคุยเรื่องนี้กับแม่ของเพื่อน นะ คนที่เล่าเรื่องเนี้ย พอแม่เขารู้ว่าป้าพิษไปเล่าเรื่องนี้ให้พ่อหมอฟังก็ถามว่าเล่าเรื่องอะไรบ้างก็เลยได้รู้ว่าเล่าไม่หมด อ่าเขาก็เลยบอกไปว่ายังมีอีกเรื่อง แม่เขาไม่อยากจะเล่าอ่ะมันเป็นเรื่องไม่ดีนะแต่ว่าอยากจะให้ ป้าพิษหายจากโรคประหลาดก็จำใจต้องเปิดเผยเพราะความจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่คนรู้กันทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ความลับแต่อย่างใดนะ พอตาคนนั้นรู้เรื่องนี้ว่าป้าพิษจะเป็นคนชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น แกก็ไปเล่าให้พ่อหมอฟัง พ่อหมอก็ให้พาตัวป้าพิษไปหาแล้วก็ถามว่าอยากจะหายจากเสียงแหบแห้งไหมป้าพิษก็บอกอยากอยากหาย ถ้าอยากหายก็ต้องรักษาพ่อหมอว่าอย่างนั้น อ่าก็ถามว่าอยากจะให้รักษาไหม ป้าพิษก็บอกอยากจ้ะอ่าอยากอยากให้รักษาอยากหาย พ่อหมอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำตามที่พ่อหมอบอกนะ ขอให้ป้าพิษรับปากอ่าแกก็รับปากว่าจะทำทุกอย่างอะ พ่อหมอให้สาบานว่าจะไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นไปตลอดชีวิตนี้ ตัวป้าพิษเองรู้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าอ่า พ่อของลูกเขยนี่ ฟังเรื่องไปนะแล้วก็ไปบอก ป้าพิษก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะอยากจะหายจากเสียงแห้ง แกก็ยอมสาบานเสร็จแล้วพ่อหมอก็ให้ดื่มน้ำมนต์ที่ทำขึ้นมาในระหว่างที่ป้าพิษกล่าวคำสาบาน นอกจากจะให้เลิกนินทาคนอื่นแล้วก็ดูเหมือนว่าพ่อหมอจะให้งดเว้นกินเนื้อสัตว์ใหญ่ จนกว่าจะหายด้วยเพื่อสร้างบุญกุศล ในวันนั้นคนที่อยู่กันณที่นั้นนอกจากตัวพ่อหมอกับป้าพิษแล้วก็ยังมีพ่อลูกเขยป้าพิษคนพาไป แม่ของเพื่อน อ่าที่ไปเป็นเพื่อนป้าพิษ การรักษาดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยไม่ได้ใช้หยูกยาอะไร แต่การที่จะห้ามไม่ให้แกพูดเรื่องของคนอื่นนั่นแหมมันกลับยากเย็นแสนเข็ญ ป้าพิษพยายามอย่างที่สุดจะไม่พูดเรื่องคนอื่น ใครเขาเล่าเรื่องอะไรกันก็พยายามแต่ฟังไม่พูดเพื่อตัวจะได้หายจากโรคประหลาด แต่แกก็คงจะคันปากยิบยิบยิบ มันเกิดเรื่องน่าแปลกประหลาดเพราะว่าซุ้มเสียงแหบแห้งค่อยๆหวนกลับคืนดีขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งทำให้ป้าพิษมีกำลังใจที่จะงดเว้นการนินทาว่าร้ายคนอื่น พอมีซุ้มเสียงพูดจากับคนอื่นรู้เรื่องวันหนึ่งก็ปรากฏว่าเกิดพลาด พลาดเพราะว่าไปเผลอตัวนินทาว่าร้ายคนอื่นเข้า มันเป็นเรื่องที่โดนใจป้าพิษอย่างแรงเกี่ยวกับหนุ่มสาวลักลอบได้เสียกันจนพ่อแม่ฝ่ายหญิงเขาจับได้ว่าผู้ชายน่ะปีนป่ายเข้าทางหน้าต่างห้องลูกสาวเข้ามานานแรมปีแต่เพิ่งจะรู้ความจริง ป้าพิษพลั้งปากพูดเรื่องนี้แต่พอนึกได้ก็เงียบแต่พอเผลอตัวก็พูดอีก อ่า พอเห็นว่าพูดไปแล้วก็ ไม่เห็นมีอะไรเสียงก็ยังอยู่ แกก็เลยละเลยคำสาบานที่ให้ไว้กับพ่อหมอ ไม่ช้าไม่นานป้าพิษก็เสียงแหบแห้งลง ทีนี้แห้งยิ่งกว่าก่อนอีก พยายามรักษายังไงก็ไม่หาย พ่อหมอคนนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วแกบอกว่ากรรมกรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับไปก็แล้วกันใช้กรรมไปตามเรื่องอ่ะ เออเวรนะเวร เวรกรรมของป้าพิษคนปากไม่ดีครับ เรื่องแปลกๆเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ตาชอบเล่าให้ฟัง เมื่อครั้งที่ตาชอบยังเป็นหนุ่ม แกเล่าว่ายายเรียนเมียแก ตอนนั้นในวัยสี่สิบต้นๆเนี่ย ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับที่ตาชอบและครอบครัวที่ตาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ยายเรียนเนี่ยซื้อที่จากชาวบ้านคนหนึ่งในราคาที่ถูกเพราะว่าเป็นที่ปล่อยร้างมานาน เคยมีโรคระบาด เป็นโรคหา เจ้าของที่ตายยกครัวบ้านก็ร้างผุพัง ต่อมาพวกหลานๆของเขาก็ได้บอกขายถูกๆยายเรียนกับผัวก็มาซื้อปลูกบ้านไม้ทรงไทยแฝดหลังงาม ยายเรียนเป็นคนสวยจับจิตจับใจถึงจะอายุมากแต่ก็ยังดูดี ผิวพรรณขาวผ่องยายเรียนไม่มีลูก ผัวชื่อตาชอบนี่ตาชอบนี่หวงเมียมาก แกเล่าให้พี่ชายแกฟังว่าที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าหนีเฒ่าแก่โรงสี เฒ่าแก่โรงสีนี่มาจีบยายเรียนทั้งที่รู้ว่ามีผัวแล้ว แล้วตัวเฒ่าแก่ก็มีลูกมีเมียแล้วแต่ก็ยังมาชอบยายเรียน แล้วก็อดหวั่นใจไม่ได้ว่ายายเรียนอาจจะมีใจให้เพราะว่า เขาดูดีมีเงินมีทอง ตาชอบก็เลยบอกขายที่นาให้กับเพื่อนบ้านโดยไม่บอกให้ใครรู้ แม้แต่พ่อแม่ทั้งสองฝ่าย แล้วพอได้เงินก็หอบเอาแต่เสื้อผ้ากับทองที่มีอยู่มาแค่นั้นน่ะตู้เตียงไม่เอา พายายเรียนพายเรือออกจากบ้านมุงจากในตอนค่ำให้ยายเรียนโพกหน้าโพกตา ปิดบังใบหน้าที่งดงาม พอรอนแรมจอดเรือนอนที่ท่าวัดบ้าง หน้าบ้านคนที่ติดริมน้ำบ้างอ่า ทำอยู่สองวันสองคืนก็มาหาซื้อที่ได้ ก็รีบหาคนมาปลูกบ้าน ช่วงที่บ้านยังไม่เสร็จก็ขออาศัยวัดนอนไปก่อนกินข้าวก้นบาตรไปก่อน แล้วก็ได้ช่วยทำบุญให้กับทางวัดด้วยเจ้าอาวาสก็ไม่ว่าอะไรก็ให้อาศัยนอนที่ศาลาไปก่อน เมื่อบ้านเสร็จก็ย้ายเข้ามาอยู่แล้วจ้างคนยกร่องสวนปลูกพืชผักผสมเอาไว้ขาย พี่ชายของตาชอบนี่อยู่ไม่ห่างจากบ้านตาชอบ พี่ชายแต่งงานแล้วแยกเรือนมาอยู่ที่ชายสวนติดกับที่ตาชอบก็เลยสนิทกัน พี่สะใภ้ของตานี่มีลูกสองคน ก็เข้าเรียนโรงเรียนวัด พี่ชายตาชอบบอกว่าครั้งแรกที่เห็นยายเรียนถึงกับตะลึงในความงาม ตาชอบก็ให้เมียอยู่แต่บ้านงานสวนไม่ให้ทำแกรักเมียมาก แต่ยายเรียนก็บอกว่าอยากจะไปเที่ยวตลาดบ้างแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านบ้าง แต่ตาชอบก็บอกว่าตลาดมันไกล ถ้าจะไปก็จะพาไปเองห้ามพายเรือไปคนเดียว ส่วนพี่สะใภ้ก็ไม่ค่อยอยากให้พี่ชายของตาชอบไปคุยกับตาชอบอะเพราะเห็นยายเรียนสวยก็เกิดถึงหวง ยายเรียนเนี่ยเคยแอบเดินมาหาพี่สะใภ้ที่บ้าน ตอนนายชอบไปทำสวน ยายเรียนทำขนมมาฝากแล้วก็บอกพี่สะใภ้ว่าเหงาอยู่ที่เนี่ยไม่มีญาติพี่น้อง ขอให้คิดว่าตัวยายเรียนกับตาชอบเนี่ยเป็นเพื่อนด้วยนะมีอะไรให้ช่วยก็บอก พี่สะใภ้ก็ว่าคงไม่มีอะไรให้ช่วยหรอกถ้ามีก็คงจะบอกญาติญาติ พี่สะใภ้ไม่ค่อยเต็มใจที่จะเป็นเพื่อนด้วย พี่ชายที่ตัดตอกอยู่ก็บอกว่าแม่เรียนถ้ามีอะไรให้บ้านเราช่วยก็บอกนะ พี่สะใภ้ก็รีบตัดบทบอกโอ้ยพี่ เรียนกับผัวเขามีเงินถ้ามีอะไรให้ช่วยเขาคงไม่เรียกเราหรอกเขาคงจะจ้างคนอื่น พี่ชายตาชอบก็บอกว่าคนเรามันแน่นอนซะที่ไหนแล้วเกิดเจ็บป่วยกระทันหันก็เรียกใช้ได้นะไม่ว่าจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องว่าจ้างกัน ยายเรียนก็รู้ตัวพี่สะใภ้ไม่พอใจก็เลยบอกว่าเออฉันอยากจะจ้างพ่อสมช่วยไปบอกข่าวให้พี่ชายรู้ที ว่าฉันอยู่ที่ไหนฉันกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้นะพี่ชอบเพราะกลัวจะไปเจอกระเท่าแก่โรงสี เราหนีมาไม่ได้บอกใคร เสร็จแล้วยายเรียนก็บอกว่าพี่ชายเขาอยู่ที่ไหน พี่ชายตาชอบก็บอกว่าไม่ต้องจ้างหรอกเดี๋ยวจะไปบอกให้ พี่สะใภ้ตาชอบก็บอกไม่เอาค่าจ้างได้ไงวันกับคืนเชียวนะไปกลับเนี่ย ยายเรียนก็หยิบเงินที่เหน็บมาจากถุงที่ชายพกยื่นให้พี่สะใภ้ พอเห็นค่าจ้างนะพี่สะใภ้ก็ตาโตมันเป็นแบงค์ยี่สิบบาทมันมากโขในสมัยนั้น ยายเรียนก็บอกว่าพอหรือเปล่าทำท่าจะหยิบให้อีก พี่ชายตาชอบก็บอกพอแล้วพอแล้วให้อะไรกันเยอะแยะเอาคืนไปเถอะ เอาแค่ค่าขนมเด็กสองสามบาทก็พอ พี่สะใภ้ก็ว่าคนเขามีน้ำใจเงินแค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกพี่สมรีบไปเลยพรุ่งนี้เช้ามืดนะ ตกลงตาสมก็เลยเดินทางไปบ้านของพี่ชายนางเรียน พอไปถึงที่อยู่ของนายเขียนพี่ชายนางเรียน พอพูดคุยกันรู้เรื่องก็จัดสำรับกับข้าวมาต้อนรับอย่างดี นายเขียนพี่ชายนางเรียนก็บอกว่าไอ้ชอบนะมันบ้ามันหึงเมียเกินไป มันเอาน้องข้าหนีไปไม่บอกใครเป็นห่วงแทบแย่พ่อแม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ แม่นางเรียนเนี่ยถึงกับล้มป่วยเพราะว่าแม่น่ะมีลูกแค่สองคนก็คือ นายเขียน กับ ยายเรียนแค่สองคน พี่ชายนางเรียนก็ว่าเดี๋ยวจะตามไปเยี่ยมนางเรียนด้วยแต่เดี๋ยวจะไปบอกข่าวให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรู้จะได้หมดห่วงแล้วค่อยไปกัน พากันไปตอนกลางคืนเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อน คืนนั้นทั้งสองคนก็พากันแจวเรือ กลับไปหมู่บ้านที่ยายเรียนอยู่ตอนที่ไปถึงน่ะ เป็นเวลาเช้าค่อนข้างสายแล้ว ตาชอบไม่อยู่ออกไปทำงานหลังบ้าน พอได้เจอกับยายเรียนสองพี่น้องก็สวมกอดกันด้วยความคิดถึง พี่สะใภ้ตาชอบ ซึ่งคิดกำจัดยายเรียนอยู่แล้วก็หลบไปบอกตาชอบว่ายายเรียนนะกอดกับผู้ชายอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านเห็นเต็มตา ทั้งที่พี่สะใภ้รู้เต็มอกว่าเป็นพี่ชายยายเรียน แต่ว่ายายเรียนนะคงไม่ได้บอกตาชอบคงไม่คิดว่าแค่ไปส่งข่าวแล้วพี่ชายจะตามมาด้วย วันนั้นตาชอบเนี่ยออกสวนแต่เช้าเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็หน้ามืดตามัวถือจอบวิ่งกลับบ้านทันที พี่สะใภ้ก็คิดในใจว่ามันต้องมีเรื่องแน่ตาชอบโมโหขนาดเนี้ยจะต้องทะเลาะกันแน่ๆตาชอบวิ่งขึ้นเรือน เห็นยายเรียนนวดแขนให้ผู้ชายที่นอนเอาผ้าขาวม้าปิดหน้าอยู่กลางบ้านก็โกรธจัด นางเรียนนี่หันไปมองตาชอบยิ้มให้ยังไม่ทันจะอ้าปากบอกผัว ตาชอบก็ใช้จอบฟันหัวนางเรียนเต็มที่ พี่ชายที่หลับอยู่ตกใจลุกขึ้นนั่งตาชอบไม่สนใจมองหน้าแล้วใช้จอบสับร่างจนตายคาที่ ส่วนยายเรียนก็สมองไหลตายเหมือนกัน เมื่อทั้งคู่ตายนายชอบก็ยืนหอบ มองเห็นหน้าผู้ชายก็ตกใจยิ่งนักเอ๊ะนี่มันตะเขียนพี่ชายยายเรียนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นพ่อสื่อให้ได้แต่งงานกับยายเรียน ตาชอบร้องลั่นบ้านมือไม้สั่นตัวสั่นไปหมดพี่สะใภ้นางเรียนก็วิ่งไปดูใจก็คิดว่าเอาแล้วต้องมีเรื่องแน่นอน ถ้าตาชอบตบตีเมียเนี่ยพี่ชายยายเรียนก็คงจะให้น้องสาวเลิกกับตาชอบแล้วก็เอาน้องสาวกลับบ้านแน่ๆเพื่อนบ้านอีกสองหลังที่อยู่ห่างไปอีกหน่อยก็วิ่งกันมาสามสี่คนวิ่งมาดูแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือตาชอบกอดยายเรียนแล้วร้องตลอดเวลาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ส่วนพี่สะใภ้ของตาชอบก็ทรุดลงกับพื้นเพราะว่า ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพสยองขนาดนี้ ข้างๆศพนางเรียนก็มีศพพี่ชายนอนตายเสื้อไม่ได้ใส่มีแผลที่ถูกฟันด้วยจอบจนไส้ทะลักที่อกก็มีแผลใหญ่ตาสมกับเพื่อนบ้านก็ถามว่าใครมาทำกันขนาดนี้ตาสมก็จับไหล่ตาชอบเขย่าให้ได้สติ ตาชอบหันมาเห็นพี่สะใภ้ นั่งหน้าซีดอยู่จะเป็นลมก็ชี้หน้าบอกมึงคนเดียวที่ทำให้กูหน้ามืดตามัว มึงไปบอกกูทำไมว่าเมียกูกอดกับผู้ชายเมียกูมีชู้พี่สะใภ้ยกมือไหว้ปลกปลกบอกฉันไม่รู้เรื่อง ตาชอบก็ลุกขึ้นบอกกูจะฆ่ามึงอีกคนนะมึงเป็นต้นเหตุให้เป็นแบบนี้ตาชอบจะคว้าจอบ หลายคนก็ดึงตาชอบไว้แล้วก็ไล่พี่สะใภ้ให้ลงจากเรือนไป ตาชอบต้องถูกจองจำหรือว่าศาลจะตัดสินตลอดชีวิตหรือประหารเนี่ยทุกคนไม่มีใครรู้ ผู้ใหญ่ส่งข่าวให้ญาติรับรู้แล้วก็จัดการเรื่องศพ พี่ชายตาชอบก็คือตาสมก็ต้องคอยดูพี่สะใภ้ที่เสียสติ นี่แหละครับกรรมอ่าสนองทันตาเห็น พี่สะใภ้นี่หวาดกลัวบอกว่าเห็นผียายเรียนกับพี่ชายจะเข้ามาบีบคอตลอดเวลา บางทีก็ว่าผีทั้งสองคนมาแหกอกให้ดูยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆจนในที่สุด ก็ต้องทำห้องขังพี่สะใภ้นางเรียนเอาไว้ไม่งั้นจะจับกันแทบไม่ไหวจะวิ่งหนีอย่างเดียว หลานๆก็ไปอยู่กับปู่ย่าเพราะว่ากลางคืนในพี่สะใภ้จะร้องโหยหวน ชีวิตหล่อนก็ต้องถูกจองจำเหมือนกันนายชอบ บางครั้งก็หวาดกลัวว่านายชอบจะมาฟันตัวเองบ้างละผีจะมาบีบคอบ้างละเห็นไปสารพัดพี่ชายตาชอบก็ได้แต่บอกว่าที่พี่สะใภ้เป็นแบบนี้ก็เพราะปากเสียยุแย่ให้เขาต้องฆ่ากันตาย นายสมพี่ชายตาชอบก็ทนอยู่เฝ้าดูแลเมียจนลูกๆโต ลูกๆก็พาแม่ที่เป็นบ้าไปรักษาแต่ก็ไม่หายบ้า ออกมาอยู่ข้างนอกกรงได้ปีกว่าก็ช็อกตายไปเฉยๆเหมือนกับตกใจอะไรสักอย่างยกมือชี้นิ้วไปข้างหน้าตาเบิกโพลงเสร็จแล้วก็หงายท้องตึงตัวเกร็งสิ้นใจไปโดยกระทันหัน นายสมนี่เป็นคนที่มีจิตใจดีก็ทนอยู่กับเมียที่เสียสติจนแก่จนเฒ่า ดูแลกันตลอดชีวิต เออคนดีก็ดีจริงๆนะส่วนคนชั่ว มันก็ชั่วจริงๆเหมือนกันล่ะครับ